คราวนี้เรามาดูการลงบันทึกบัญชีกันนะครับสำหรับกลุ่มแรกก่อน สำหรับกรณีที่ลงบันทึกบัญชีผิดก่อนเนี่ยนะครับที่รับรู้ทั้งจำนวน กรณีที่รับรู้รายได้ทั้งจำนวนนะครับ ก็จะเดบิตด้วย เงินสด ด้วยยอดนะครับ 50,000 บาทตามที่ รับเข้ามานะครับ แล้วก็เครดิตด้วยรายได้ ค่าเช่า 50,000 บาทตามที่รับเข้ามา ครับ ส่วนการบันทึกบัญชีในแบบที่ 2 นั้นบันทึกเป็นหนี้สินก็คือบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้านั้น ก็จะเดบิตเงินสดเข้ามาเหมือนกัน คือได้รับเงินสดเข้ามาเท่ากันนะครับ คือ 50,000 บาท ก็จะต้องเพิ่มเงินสดเข้าไป แต่เขาไม่บันทึกเป็นรายได้ เขาบันทึกเป็นหนี้สินนะครับ เขาจึงเครดิต รายได้ ค่าเช่า รับล่วงหน้า 50,000 นะครับ ลงแบบใดก็ตามก็ยังถือว่ายังไม่ถูกต้องตามงวดบัญชีนะครับ เพราะว่าเราบอกแล้วว่าควรจะบันทึกเป็นรายได้แค่งวดบัญชีเดือนตุลาคมแค่เพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะปรับปรุงอย่างไรดีนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือรายการปรับปรุง เมื่อปรับปรุงแล้วมันก็จะเกิดรายการที่ถูกต้อง ตามยอดที่ควรจะเป็นนะครับ มาดูตามแบบแรกกันก่อนนะครับ วิธีที่ 1 เรามีวิธีการดูอย่างนี้นะครับว่า รายได้นะครับมันถือเป็นของเดือนตุลาคมแค่เพียง 10,000 แต่ว่าเราบันทึกเอาไว้ตั้ง 50,000 บาท ทำยังไงดีครับ ให้ยอด 50,000 บาทนั้นมันเหลือแค่เพียง 10,000 บาท ซึ่งเป็นรายได้ของเดือนตุลาคมเท่านั้น ก็แปลว่าเราจะต้องไปลดยอดรายได้นั้นออกไปเท่ากับ 40,000 ใช่ไหมครับ เพื่อจะได้ให้รายได้นั้นมันเหลือแค่เพียง 10,000 วิธีการลดยอดก็คือปกติรายได้อยู่เครดิตใช่ไหมครับ เราก็เอามันไปไว้ทางด้านเดบิต รายได้ ค่าเช่านะครับ เท่าไหร่ครับ เราต้องการล้างออกไป 40,000 เราก็เดบิตด้วยยอด 40,000 และ ถามว่า เราเคยบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าไหมจากกระบวนการแรก เราไม่เคยบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าเลยนะครับ ซึ่งเราได้ข้อสรุปว่าเราควรจะต้องบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าเท่ากับ 40,000 เมื่อเป็นเช่นนี้ เราไม่เคยลงเราก็ต้องลงซะนะครับ การบันทึกเป็นหนี้สินหรือรายได้รับล่วงหน้านั้น จะต้องลงทางด้านเครดิตนะครับ เพื่อให้มันเกิดขึ้นในบัญชี ดังนั้นพื้นที่ที่เหลืออยู่เนี่ยมันมารอไว้แล้วนะครับ เราจึงเครดิตด้วยรายได้ ค่าเช่า รับล่วงหน้า ด้วยยอด 40,000 นะครับ ตัวเลขมันจะเท่ากันนะครับ ระหว่างด้านเดบิตและเครดิต นะครับ พอเราลงด้วยรายการนี้แล้วนะครับ ก็จะเกิดรายการรายได้และรายได้รับล่วงหน้านั้น ถูกต้องนะครับ ลองออกบัญชีแยกเพศดูนะครับ ตัวนี้คือบัญชีแยกเพศรายได้ ตัวนี้คือบัญชีแยกเพศรายได้รับล่วงหน้า จะเห็นว่านะครับในตอนแรกเราเคยบันทึกเป็นรายได้ไว้ 50,000 บาททางด้านเครดิต นะครับเราเอาตัวนี้มาใส่ในบัญชีประเภทนะครับเพราะทุกอย่างมันต้องวิ่งไปที่บัญชีประเภทหมด 50,000 ต่อไปนะครับเรามาปรับปรุง ตอนสิ้นเดือนเนี่ย ทางด้านเดบิตด้วยรายได้ค่าเช่าเนี่ย 40,000 หมดแล้วนะครับส่วนของรายได้ เราก็มาลบกันเพื่อหายอดคงเหลือนะครับก็จะพบว่าเหลืออยู่ทางด้านเครดิตเท่ากับ 10,000 บาท เป็นไปตามที่เราบอกนะครับว่ารายได้ในเดือนนี้ก็คือเดือนตุลาคมควรจะต้องมีแค่เพียง 10,000 บาท ส่วนรายได้รับล่วงหน้านั้นเรามาบันทึกตอนปรับปรุงนะครับมันก็ต้องวิ่งไปที่บัญชีแยกเพศทางด้านเครดิตนะครับ 40,000 บาท ซึ่งเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่ารายได้รับล่วงหน้าถือเป็นหนี้สิน ต้องมีอยู่เท่ากับ 40,000 บาทนะครับก็แปลว่าที่เราปรับปรุงเนี่ยมันถูกต้องนะครับจากการเช็คในสมุดบัญชีแยกเพศทั่วไปนะครับ เรามาดูกรณีที่2กัน รายได้รับล่วงหน้าที่เราเคยบันทึกนั้น 50,000 บาทซึ่งมันไม่เป็นไปตามความเป็นจริงซึ่งเราได้ข้อสรุปกันอยู่ว่ามันควรจะต้องบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าแค่เพียง 40,000 เท่านั้นแต่บันทึกมากไปครับทำยังไงให้มันเหลือแค่เพียง 40,000 ก็ต้องลดยอดมันลงไปเท่ากับ 10,000 ใช่ไหมครับเมื่อเราต้องการลดยอดมันก็ต้องนำมันไปไว้ด้านตรงข้ามก็คือด้านเดบิต เราจึงเดบิตด้วยรายได้ ค่าเช่า รับล่วงหน้า นะครับแล้วเราต้องการลดยอดแค่เพียง10,000เดียวเราก็ใส่ไป10,000แล้วก็มาดูต่อนะครับด้านเครดิตจะลงยังไง เรามาดูแล้วเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยลงบันทึกเป็นรายได้เลยนะครับ แต่ว่ารายได้ในเดือนนี้มันมีอยู่เท่ากับ 10,000 บาท เราก็ควรจะต้องบันทึกให้เกิดขึ้นนะครับ รายได้นะครับ จะต้องอยู่ทางด้านเครดิตเพราะเป็นบัญชีหมวดรายได้ดังนั้นเราจึงเครดิตด้วย รายได้ ค่าเช่านะครับ ด้วยยอด 10,000 บาทเมื่อลงเช่นนี้แล้ว ก็จะมีข้อมูลที่ถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับเรามาออกบัญชีประเภทดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับ วิธีสอนนี้นะครับ ตัวแรกผมบันทึกเป็นรายได้ ค่าเช่า รับล่วงหน้า และอีกตัวหนึ่งก็คือรายได้ ค่าเช่านะครับ ตัวแรกเลยเราเคยบันทึกทางด้านเครดิตนะครับด้วยคำว่ารายได้ค่าเช่ารับล่วงหน้านะครับ 50,000 บาทนะครับเราก็มาไว้ทางด้านเครดิต เราปรับปรุงเราเดบิตด้วยรายได้ค่าเช่ารับล่วงหน้านะครับเดบิตก็ไว้ด้านเดบิต ลบกันนะครับ เหลือทางด้านเครดิตเท่ากับ 40,000 ซึ่ง 40,000 นี้เป็นรายได้รับล่วงหน้า ซึ่งถือเป็นหนี้สิน ตรงตามที่เราคำนวณไว้นะครับ ส่วนรายได้ค่าเช่าไม่เคยมีการบันทึกเลย มาบันทึกตอนปรับปรุงทางด้านเครดิต 10,000 ก็มาใส่ทางด้านเครดิต 10,000 ก็เป็นไปตามที่เราว่ารายได้นั้นควรจะต้องมีแค่เพียง 10,000 บาทเท่านั้นสำหรับเดือนตุลาคมนะครับ นี่คือหลักการเกิดขึ้นของรายได้รับล่วงหน้านะครับ ที่จะเป็นหนี้สินหมุนเวียนครับ